ตอนนี้เรากำลัง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชนครับ
อายามครับผม
เราสองคนก็เป็นตัวแทนจาก Mentagram นะครับ
ใช่แล้วพี่เชนเราไม่ได้เจอกันนานมากเลยนะ
ใช่แล้วทีนี้ไม่ได้เจอกันนานๆเนี้ยพอมารวมตัวกันทั้งทีก็ต้องมีอะไรดีๆมาให้ดูอยู่แล้ว
แน่นอนอยู่แล้วครับวันนี้นะครับเราจะมา unbox แล้วก็รีวิว GoPro HERO10 ให้เพื่อนๆดูกัน
แล้วก็เดี๋ยวเราจะโชว์ให้ดูเลยว่ามันมีฟีเจอร์อะไรเจ๋งๆบ้างแล้วทำไมมันถึงได้น่าซื้อต้องมีล่ะ
งั้นไปดูกันเลย
และนี่คือการ unbox GoPro HERO10 ที่เปิดตัวเมื่อวันที่ 16 กันยายนที่ผ่านมานี้นะคะ ซึ่งพอเราเปิดมาแล้วเนี่ยเราก็จะเจอกับกล่อง Hard Case ซึ่งเป็นกล่องที่รักโลกมากๆเลย เพราะว่าลดการใช้พลาสติกแบบไม่จำเป็นนะคะ พอเปิดตัวกล่องมาแล้วเนี่ยเราก็จะเจอกับ กล้อง สายชาร์จ Type C แบตเตอรี่ ตัวยึดติดหมวก ฐานยึดติดกล้อง และน็อต
เอาละครับเมื่อสักครู่น้องเกณฑ์ก็ได้อธิบายให้เพื่อนๆฟังกันไปแล้วว่าในกล่องเนี่ยมันจะมีอะไรมาให้บ้าง
ครับผม
ทีนี้เรามาดูที่ตัวกล้องกันบ้างครับ
จะเห็นว่าขนาดเนี่ยเท่ากันเลยแต่จุดสังเกตที่ต่างกันก็คือเรื่องของสี GoPro 10เนี่ยจะเป็นสีฟ้าตัวโลโก้นะครับแล้วก็ตัวเลข10ซึ่งขนาดที่เท่ากันเนี่ยมันก็จะมีข้อดีคือใช้อุปกรณ์เสริมได้เหมือนกันโดยไม่ต้องเปลี่ยน
ใช่อันนี้เราสบายเลยเพราะว่าเราสองคนเนี่ยมีอุปกรณ์เสริมสำหรับ GoPro Hero 9 เยอะมากไม่ว่าจะเป็น
เยอะมากๆ
แบตเตอรี่ Protective Housing Media Mod Max Lens Mod ทั้งหมดเราก็ใช้ด้วยกันได้นอกเหนือจากที่
ทุกอย่าง
body เท่ากันแล้วเนี่ยมันยังมีข้อเปลี่ยนแปลงอีกอย่างหนึ่งที่ใหญ่มากก็คือการเปลี่ยนชิปเซ็ตเป็น GP2
แล้ว GP2 มันเป็นยังไงพี่เชน
ชิปเซ็ตมันก็เป็นเสมือนมันสมองของกล้องการที่เปลี่ยนชิปเซ็ตก็หมายความว่ากล้องมันจะทำงานได้เร็วขึ้น
ครับ
ประสิทธิภาพก็จะดีขึ้นด้วยแน่นอน
งั้นเดี๋ยวเราไปทดสอบให้เพื่อนๆดูกันไหม
ได้เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกัน
ไป
เอาละครับแล้วก็ทีนี้เราจะมาลองทดสอบว่าความเร็วในการเปิดเครื่องพร้อมใช้งานเนี่ยรุ่นไหนจะเร็วกว่ากัน จะเห็นได้ว่า GoPro HERO10 เนี่ยสามารถบูตเครื่องขึ้นมาเพื่อพร้อมใช้งานเนี่ยเร็วกว่า GoPro Hero 9 มากพอสมควรเลยซึ่งนั่นก็เป็นผลมาจากความเร็วของชิปเซ็ต GP2 รุ่นใหม่ล่าสุดของ GoPro HERO10 ครับเอาละครับทีนี้เราก็มาลองทดสอบความเร็วในการประมวลผลของ Super Photo มาดูกันว่าความเร็วของชิปเซ็ต GP2 เนี่ยมันเป็นยังไง 1 2 3 จะเห็นได้ว่า GoPro HERO10 เนี่ยสามารถประมวลผลแล้วก็พร้อมสำหรับการถ่ายรูปรูปต่อไปเนี่ยค่อนข้างเร็วกว่ามากเลยเดี๋ยวลองดูอีกทีนะครับ 1 2 3เอาละครับเดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบฟังก์ชัน Quick Capture ของ GoPro กันซึ่งทางซ้ายมือของผมเนี่ยก็จะเป็น GoPro Hero 9 ส่วนขวามือก็จะเป็น GoPro HERO10 ครับ เดี๋ยวเราจะลองโดยการให้น้องเกณฑ์มาเดินเป็นแบบนะครับ น้องเกณฑ์เดินมาได้เลยครับ จะเห็นได้ว่าทางขวามือซึ่งก็คือ GoPro HERO10 เนี่ยสามารถเปิดเครื่องแล้วก็เริ่มบันทึกได้เร็วกว่า ซึ่งนั่นก็เป็นผลจากการที่ชิปเซ็ต GP2 เนี่ยมันทำงานได้เร็วขึ้นแล้วก็สามารถพร้อมใช้ถ่ายได้เลย
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบนะครับ HyperSmooth ระหว่าง GoPro Hero 9 แล้วก็ GoPro HERO10 ในแบบต่างๆนะครับ มา และเมื่อสักครู่นะครับก็เป็น cinematic สั้นๆนะครับที่ผมถ่ายที่ 5.3K ไม่น่าเชื่อนะครับว่ากล้องเล็กแค่นี้จะสามารถถ่ายได้ไฟล์เจ๋งขนาดนี้เลย และนอกเหนือจากนี้นะครับเรายังสามารถถ่าย frame rate สูงๆ เพื่อที่จะมาทำ slow motion ได้ด้วยนะครับ แบบนี้เลย
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ และตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ป้อมพระสุเมรุนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังหาสถานที่ที่จะถ่ายทำในดูว่าเราก็รถมา <laughs> และเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนด้วยโหมด time warp กันเลยค่ะ ไปกันเลย ถึงกันแล้วนะคะเพื่อนๆ เหนื่อยเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน แต่ว่าขึ้นมาข้างบนแล้วเนี่ย สวยมาก
เอาละครับ นอกจากกล้องแล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆของ GoPro เนี่ย มันก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งที่จะช่วยให้คลิปของเราเนี่ยน่าสนใจ นั่นก็คืออุปกรณ์เสริมต่างๆ ที่จะมาแทนสายตา เช่นมุมมองแบบ POV ซึ่งเวลาออกมาถ่ายข้างนอกเนี่ยผมก็จะมีอุปกรณ์เสริมมากมายเลย อย่างเช่น Chesty ที่เอาไว้ติดกล้องกับหน้าอก หรือว่า Magnetic Swivel Clip อันนี้ที่เอาไว้แปะตรงไหนก็ได้ หรือว่าจะเอาไว้หนีบเพื่อจะได้เก็บมุมมองอื่นๆ ในมุมที่บางทีการตั้งกล้องเนี่ยมันทำได้ยาก แล้วก็มี Quick Clip ที่อยู่ในชุดของ Head Strap เอาไว้เหน็บกับหมวก เพื่อถ่ายทอดมุมแบบ POV โดยที่ 2 มือของผมเนี่ยก็ทำกิจกรรมได้เต็มที่โดยที่ไม่ต้องพะวงเลยเรื่องกล้องเอาละครับเดี๋ยวเราก็จะลองขึ้นตุ๊กๆไปดูรอบๆกัน แล้วก็อันดับแรกเนี่ยผมก็จะเก็บมุมแปลกๆไว้ด้วย โดยตอนนี้ผมจะใช้จอเฟล็ก
ค่ะทุกคนคะและตอนนี้เรากำลังจะไปเที่ยวรอบเมืองด้วยตุ๊กๆกันไปกันเลย
เดี๋ยวเราจะวนรอบเสาชิงช้าอีกสักรอบหนึ่งนะครับทุกคน ถ้าแบบ
GoPro HERO10 Black ยังคงมีความทนทานและสามารถกันน้ำได้ลึกถึง 10 เมตร โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์เสริมใดๆ ที่สำคัญมีหน้าเลนส์ cover แบบใหม่ที่ช่วยให้หยดน้ำไม่เกาะด้วยนะคะ และมีฟีเจอร์อื่นๆอีกมากมายที่พวกเราจะมาเจาะลึกให้ทุกคนได้ดูกัน ยังไงทุกคนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ